พอเราคอเป็นแล้ว ตัดเล็บกระรอกง่ายนิดเดียว จับขาขึ้นมาทีละข้าง แล้วตัด เล็มปลายนิดเดียวพอ ใช้กรรไกรตัดเล็บเกี่ยวขึ้นมาก็ได้ มันจะได้ไม่ไม่เข้าลึกเกิน ต้นหอมมันตัดบ่อย ตัดเล็บตัดได้ตัดได้บ่อยๆ แล้วแต่สะดวก ทุกวันสองวันก็ได้ พอมันยาวก็ตัดเลยไม่ต้องรอให้เล็บยาวจนไปเกี่ยวอะไรเข้า มันอันตราย มือทำเหมือนกัน ทีละนิ้ว ตัดแค่ปลายสีขาวๆ ต้นหอมมันเพิ่งตัดไปเมื่อวานซืน เล็มปลายนิดเดียวที่เห็นว่ามันยาว ที่เห็นว่ามันข่วน ถ้าเล็บออก ถ้าเลือดออกไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวก็หายแผลนิดเดียว แค่นี้